กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับสำหรับวันนี้พวกเรามา present มินิโปรเจกต์ ที่มีหัวข้อเครื่องเชื่อมต้านทานแบบจุดนะครับ ก็ สำหรับผมนายบาซิร ดามาเร๊าะรหัส 6016 ครับ
ผมนายอารามี มิเซะ รหัส 6019 ครับ
ผมนายอับดุลคอบีร โนะ รหัส 6034 ครับ
ดิฉันนางสาวฟุฏลา ดอเลาะ รหัส 6010 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอามานี ยามาค่ะ รหัส 6015 ค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาเครื่องเชื่อมของที่เรา ทำนะครับ ก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามารู้ถึงวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะวัตถุประสงค์ของเราจะมีอยู่สองนะคะคือหนึ่งเพื่อศึกษาการเชื่อมแบตเตอรี่ระหว่างแผ่นสังกะสีและทองแดงสองเพื่อศึกษาและประยุกต์อุปกรณ์ที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
กับที่มาและความสำคัญครับ ที่มาและความสำคัญเมื่อก่อน การเชื่อมแบตเตอรี่จะไม่ใช่การเชื่อมแบบจุดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะใช้แบบบัคลีในการเชื่อม ซึ่งบัคลีในการเชื่อมนี้จะทำให้หน้าสัมผัสของแบตเตอรี่และทองแดงเกิดความเสียหายทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพได้นะและ ต่อมาได้มีการคิดค้นแบตเตอรี่แบบจุดขึ้น หรือก็คือ spot welding นะครับ จะทำให้แบตเตอรี่ ในการเชื่อมแบตเตอรี่มีความเสียหายน้อยลง และคงสภาพของแบตเตอรี่ ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งการต่อต้านทานแบบจุดเป็นการต่อวิธีการเชื่อมแบบหลอม ละลายที่อาศัย ความร้อนที่เกิดจากการต้านทานการไหลของกระแสผ่านพื้นที่รอยต่อนะ ในการหลอมวัตถุ และกดให้ติด ด้วยแรงจากอิเล็กโทรด ทั้งสองข้างให้ติดกันนะครับ
ค่ะต่อไปจะเป็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะคะนั่นคือสามารถลดการเสื่อมสภาพของหน้าสัมผัสแบตเตอรี่สองสามารถประยุกต์วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สามสามารถหาทางเลือกในการเชื่อมแบตเตอรี่ค่ะ
ค่ะทฤษฎีและหลักการนะคะ ก็คือระบบการจัดการแบตเตอรี่นี้นะคะ ก็คือทำหน้าที่หลักๆในการเชื่อม spot weld นะคะ ก็คือเป็นการเชื่อม resistance ชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมใช้นะคะ เชื่อมต่อแผ่นโลหะกับ แผ่นโลหะซ้อนกันนะคะ แล้วก็ในการเชื่อมนั้นนะคะ ก็คือจะใช้อิเล็กโทรด2ชิ้นนะคะ จะทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ชิ้นงานนะคะ แล้วก็กดชิ้นงานในเวลาเดียวกันค่ะ แล้วก็ในกระบวนการนี้นะคะ ก็คือจะใช้ พลังงานน้อยนะคะ ก็ทำงานได้เร็วไม่เสียรูปแบบไม่เสียรูปนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ลวดเติมค่ะ
ขั้นตอนแรกในการดำเนินงานนะครับขั้นตอนเนื่องจากการจัดทำมินิโปรเจกต์ของวิชาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ จะทำการพวกกลุ่มพวกผมก็ทำการสร้างเครื่องเชื่อมแบบจุด โดยใช้หม้อแปลงไมโครเวฟขนาด 250 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับมาเป็นตัวหลักตัว key หลักนะครับ โดยการ ตัดหม้อแปลงออก แล้วก็ ลดแรงดันขยายกระแสของหม้อแปลงครับแล้วเราจะมาดูวิธีขั้นตอนวิธีการทำอีกทีนะครับ
โอเคนะครับก็คือสำหรับอุปกรณ์ที่เราในการทำมินิโปรเจกต์ตัวนี้ก็คือนะครับอย่างแรกอุปกรณ์หลักก็คือหม้อแปลงไมโครเวฟนะฮะแล้วก็ถัดไปก็คือสายไฟขนาด 1.5 ตาราง 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็แท่งอิเล็กโทรดนะครับ แล้วก็สำหรับขั้นตอนแรกในการทำมินิโปรเจกต์ก็คือ เรา ตัดขดลวดฝั่งด้านออกของหม้อแปลงนะครับ คือ ออกให้หมดเอาออกให้หมด เพื่อเราจะใช้สายไฟเนี่ยมาแทนในการ เพิ่มกระแสครับผม ก็ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็มาทดลองครับผม ขั้นตอนแรกก็คือ ก็สำหรับในตัวมินิโปรเจกต์เนี่ยก็มี สวิตช์ ในการ เชื่อมนะครับคือสวิตช์กดติดไฟดับ คือการที่เราจะเชื่อมในแต่ละครั้งนั่นก็คือต้องกดแล้วก็อีกอันนึงก็คือสายหัวเชื่อมนะครับ ก็ เห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าในการเชื่อมแต่ละครั้งเนี่ยก็เมื่อหน้าของ หัวของ จุดเนี่ย เมื่อชนกับแผ่นก็ทำให้เกิดการเชื่อมแบบจุดนะครับก็ อาจจะ แต่ว่าดู คือกินกระแสเยอะอยู่นะครับผม กดไปนานๆก็จะทำให้เนี่ย แผ่นก็คือของแล้วแผ่นเนี่ย เดี๋ยว เลย จะเลย เทียบกัน ใกล้ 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 ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าที่ไม่ติดก็เพราะว่า อันเนี้ยแผ่นเนี่ยมีขนาด หนาเกิน แล้วก็ไอ้หม้อแปลงเนี่ยที่เราพัน ถ้าเราพันอีกรอบนึงอ่ะมันอาจทำให้
กระแสอาจจะเพิ่มขึ้นได้ครับ แล้วทำให้การเชื่อม เพิ่มกระแสแล้วก็ความร้อนในการเชื่อมในแต่ละครั้งสูงขึ้นครับ
แล้วก็ตามที่ไปดูนะ ถ้าเราพันอีกรอบนึงไง ทำอีกรอบหนึ่งมันทำให้ ในการเชื่อมก็มีในการ ทำให้ติด แต่ว่า ในที่เราไปศึกษาดู เขาไม่แนะนำในการทำเพราะว่าอันนี้เป็นการดัดแปลงในการทำทำให้เกิดอันตรายได้ ก็ทำได้ประมาณนี้ครับอาจารย์
โอเคไม่มีปัญหา ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณมากเชิญครับสวัสดีครับ